มาทำความรู้จักกันหน่อยครับ บ้านกะเพราข้าวไข่ข้นในแอป ไลน์ แมน นะนี่คือหน้าตาของร้านเรานะครับ ก็มีหลากหลายเมนูแต่ว่าเด่นๆของเราที่เป็น top pick นะครับ ก็คือข้าวกระเพราหมูสับไข่ข้นนะคืออันดับหนึ่งยืนมาเลย อันดับสองก็จะเป็นตัวของข้าวกะเพราหมูสับนะครับธรรมดา ส่วนอันดับสามเนี่ยก็คือข้าวหมูสับกระเทียม ซึ่ง สองสาม วันนี้กระแสข้าวหมูสับกระเทียมเนี่ยมาค่อนข้างแรงเลย นอกนั้นนะครับเราก็จะมีเมนูรองลงมาที่คนอาจจะเบื่อกะเพราแล้วนะครับ มีพริกแกง มีพริกเผา มีคั่วกลิ้งนะครับ แล้วก็ขอ recommend อีกหนึ่งรายการนะครับของร้านเราก็คือข้าวผัด น้ำพริกตาแดงไข่ข้นนะครับ ตัวข้าวผัดเนี่ยเราเอามาผัดหมูสับก่อนนะครับ ใส่น้ำพริกตาแดงนะครับ รสชาติกลมกล่อมฮะสามรสไม่ได้เผ็ดจัดนะครับ ไม่ได้หวานนะเป็นรสชาติแบบกลมกล่อมนะสำหรับน้ำพริกตาแดงทางภาคกลางนะฮะเอามาผัดทำเป็นข้าวผัดข้าวคลุกน้ำพริกนะครับ แล้วก็กินคู่กับในตัวของอ่าไข่ข้นนะครับ แก้มกับแตงกวานิดหน่อยเนี่ยเข้ากันได้ดีมากนี่ฮะข้าวผัดน้ำพริกตาแดงไข่ข้นนะก็ถือว่าเป็น top pick อีกตัวหนึ่งเหมือนกันครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเมนูกะเพราหมูสับไข่ข้นนะฮะอันนี้เป็นเผ็ดน้อยนะ ก็ไข่ข้นเราจะใช้เป็นไข่ไก่สองใบนะครับ เป็นไข่ข้น แล้วก็ top ด้วยตัวของกระเพราหมูสับ อันนี้เลือกได้ครับ ไม่เผ็ด เผ็ดน้อย เผ็ดกลาง เผ็ดมากนะ เรามีให้เลือกนะครับในแอปนะ อันนี้เป็นเผ็ดน้อยนะครับ ใส่ใบกะเพราหอมๆ กินกับไข่ข้นนัวๆ เข้ากันได้ดีจริงๆฮะสำหรับเมนูนี้ถือว่าเป็นเมนูอันดับหนึ่งของร้านจริงๆกะเพราหมูสับไข่ข้น ขอบคุณมากครับ Enjoy ครับ